ชนมือชนมือชนมือไหวชิวไหวชิว
เฮ้ย
เฮ้ย แค่อีกนิดเดียวกูจะฉี่แตกไปด้วยแล้ว
สติจะแตกแล้วเอ้ยพี่เอ้ย
ไอ้เหี้ยตอนนี้ยังแค่เหงื่อออกไปอีกนิดนึงอ่ะฉี่กูแตกละ เฮ้ยตาผมฝาดเหรอวะ
อะ
ตอนแรกผมเห็นรถอยู่ตรงเนี้ย
ขวาขวาพี่เนนขวาหน่อย
ผมเห็นรถดาเซียอยู่ขวาอยู่ตรงนู้นเลย
เห็นรถเหลี่ยมไม่ใช่หรอ
ผมเห็นรถเหลี่ยม
ใช่มันมีรถเหลี่ยม
เชี่ยเอ้ยมันไม่ใช่ไหมเนนอย่างเงี้ย
มันได้เหรอ
ในนี้มีคนอยู่ที่หนึ่ง
<laughs> มาทำอะไรอ่ะ กูมาทำอะไรอ่ะ อยู่ดีๆกูก็แบงค์โอ้โหกูขี่เป
เนี่ยเราเข้าตึกให้ได้อุ๊ย
ในนี้มี อุ้ย
็นพี่นัท
ซ้ายมีเขา
หมวกกู
เลย
มี
หายไปแล้ว
ยังไม่เห็น
มีรถมีรถ
มีรถ
มีรถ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 มี
มีรถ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 
มีรถมีรถ
รถมี
โอเคโอ
มีรถมีรถ
รถมีรถ
เคโอเคโอเค
มีคนด้วยมีคนด้วยระวังอุ้ยมีเขาอุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยไม่โดนเหรอวะ
เห็ดจะออกเมื่อกี้
เขาจะทิ่มเราป่ะพี่
เฮ้ย เหมือนจะใช่
เราต้องไล่ปะเราต้องยิงไล่นะ
โอ้ย
แถวนี้ไม่มีคน
สู้ไอ้ถุงบอกสู้ชนมือ
เฮ้ อยากเล่นโว้ย พักหรือ M4 ดีวะ M4 แล้วกันเป็นตัวเอง
เอา
ไอ้
ตัวเองเป็นตัวเอง
ที่เชื่อเอาที่เชื่อ
อักเปล่าอักไหม อักไหม
อักเหรอ
เออ
อัก
M4 อยู่ไหนบอกผมด้วย
อ๋อ M4 อยู่นี่ โอเค
ค่อนข้างชัดนะฮะ
มึงว่าเราโล่งปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้พี่ว่า โคตรโล่งไอ้เหี้ยทั้งคู่เลยกูบอกให้
ไม่เอาหลังพิงนะ
มันซุนกว่าเรา
มันจะมาหาเรามาหาเรามันจะมาทางเรา
เอา มาหาเรา
มันจะมาทางเรามันจะมาทางเรามันสโมกมา เพราะตรงนั้นมันโดนนี่อยู่มันออกมาแล้วหนึ่ง วิ่งมาแล้วสองตัวพี่เนนต้องช่วยพี่บอล
พี่บอลใจเย็น พี่บอลกลับ
น็อกสอง
น็อกสอง
สวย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 เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งมันสามซ้ายซ้ายพี่บอลซ้าย
ไปสอง
ผมโดน
เห็นปะ
เฮ้ยขาวคู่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 แป๊บนึง
เออซ้ายซ้าย สวย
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 ได้ของเพิ่มด้วย กูถามจริงเป็นไง
พี่อย่าออกไปเยอะนะระวังข้างบนนะพี่
พี่เนนระวังนะระวังนะ
บอลขาวตัวแบก พี่นัดเครื่องติดแล้วนะเว้ย ทีนี้พี่นัดยิงน็อกพี่นัดเดินรัวแน่เพราะตอนนี้พี่นัดเก็บกดมากกูบอกก่อน
ติดอะไรอ่ะ ไม่ได้เล่นเลย
เตรียม
เชื่อ
แม่
เทรด
ผมว่าทำ
ง
เชื่อผมว่าทำร้อยเชื่อผม
จริงมึงเตรียมเทรดดีๆเลยกูพูดแค่นี้ถ้าพี่นัดเปิดน็อกได้อ่ะ
ทำร้อยเชื่อดิ
คือเปิดลักสักประมาณ200 เมตรก็วิ่งใส่อ่ะ
<laughs> คนมันอัดอั้นไม่ไหวร้องไห้แบบมันไม่ไหวแล้วเว้ย
พี่ดูให้บีนะพี่
ดูในเมืองอยู่ครับ
วิวดูได้พี่นัท
โอ้โห
โอ้ยเฮียเล่นกิ๊กก็อีสัตว์เอ้ยอะไรของกูเนี่ย
<laughs> วิวดูอยู่อยู่ดีล้อเข้ามาในสโคป
พี่วันเสียงนี้คือตรงข้ามปะดูให้หน่อย บนเขาตรงข้ามอ่ะ
ระวังนะพี่
ตรงข้ามครับตรงข้ามตรงข้าม
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้บ้านมาร์คหนึ่งอะตรงบ้านมาร์ค
เค
ถูกถูก
หนึ่ง
เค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 ไม่เป็นไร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 
ถูกถูก เอ้ยมันดูแล้ว
มึงมาร์คสองอยู่ไหนอะ
นี่แถวนี้แถวนี้
<laughs>
เฮ้ยเลย
โอ๊ย
<laughs> เพื่อนขับรถเป็นวงกลม
อ้าวไม่เห็น
ไปแปะ
ผมเห็น
ชิบหายละ
ไปแปะโซนกับ
มันมีคนอยู่อ่ะ
ตอนไหนพี่ว่าไปว่าพูดเลยพี่
แปะตรงพี่นัทแล้วก็วิวดูได้ป่าวไอ้เหี้ยเราวิ่งไปตอนนี้เสียเปรียบเขาพี่นัทใจเย็น
โอเคเหรอ
เดี๋ยวมันชะโงกขึ้นมา
<laughs>
โอ้ยเจอปะโลยายนงยิงไอ้เหี้ยเอ้ย ปะโลยายนงยิงหลัง
พี่ไปสามารถ
เฮ้ยคนวิ่งคนวิ่งยิงหน่อยยิงหน่อย
กูตี้สะด้วย
สวย หันหลังเดินออกไป โอ้โหมันยืนต่อตูดผมได้
เล่น
เลือดหนึ่ง
เล่นรักพุทช็อกเลย
ไม่เจอรถว่ะ
ไม่มีรถเลย
ผมได้คันเดียว
ใต้พี่ตีมีคนนั่นน่ะพี่
ตรงไหนพี่
ใต้พี่เลย
บ้านเหรอ
บ้าน
บ้านเนี้ยบ้านเนี้ยมาร์กหนึ่ง
เออ แล้วก็มีเลยไปด้วย
แล้วพี่ตีมีรถปะน่ะ
มีพี่ ผมมีรถ
ผมไม่มีว่ะ
ผมไม่มีเลยสัก
เดี๋ยวผมไปรับ
พี่นัทกับพี่บอลเข้าบ้าน15ใครก็ได้สักคนหนึ่งที่อยู่ใกล้สุดอะเข้าบ้าน15ฟาร์มตรงนั้นเลย
ได้
ไม่ได้โดดหัวเราเนาะ
ไม่รู้ไม่ได้มองเลยไม่กล้าออกมา
ดูไม่ได้วะออกไม่ได้ออกไม่ได้
ออกไม่ได้พี่
ออกแล้วเสี่ยงบนเขา
เฮ้ยโดดเรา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 
เฮ้ยโดดว่ะ
มีร่มอ่ะ
สวยพี่บอล
พี่บอลหน้านี่เลยคนนึง
ร้อยสองสองแล้ว
สวย โอเคโอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
น็อกสองอยู่ในโกดังตัวหนึ่ง
มีแฟดปะ
ไม่มีเขามี
มันไฟพี่
หลังมาหลังมา
โอ้หลังคาว่ะเคลียร์บ้านนี้ก่อนได้ปะเคลียร์โกดังนี้ให้ได้ก่อนได้ปะ
บนหลังคาบนหลังคา
โอ้โห
NT ครับ NT ครับ